สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงรากฐานที่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ของความเข้าใจเรื่องการเรียนรู้ และก็จิตวิทยา นั่นก็คือแนวคิดความสัมพันธ์เชื่อมโยง หรือ Associationism ครับ
ค่ะ เป็นหลักการที่พยายามอธิบายว่าความคิดความจำการเรียนรู้ของเราเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง ผ่านการเชื่อมโยงประสบการณ์ หรือว่าสิ่งต่างๆ เข้าไว้ด้วยกัน
อือหือ
ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันลงรายละเอียดวันนี้ก็มาจากเอกสารประกอบการเรียนวิชาจิตวิทยานะคะ PSY4001-2 ซึ่งก็จะเน้นไปที่นักคิดคนสำคัญสำคัญในยุคบุกเบิกเลย
ค่ะ ยุคแรก ๆ เลย
ใช่ค่ะ ที่พยายามนำแนวคิดนี้มาศึกษาอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจว่านักจิตวิทยากลุ่มแรก ๆ เนี่ยพวกเขาเปลี่ยนมุมมองที่เคยเป็นแค่แนวคิดปรัชญา มาสู่การทดลองที่มันจับต้องได้ยังไง
อ๋อค่ะนะครับ แล้วก็พวกเขาศึกษาเรื่องพื้นฐานมาก ๆ อย่างการเรียนรู้ความจำผ่านการสร้างความสัมพันธ์เชื่อมโยงเหล่านี้ได้ยังไงบ้าง มันน่าทึ่งนะครับ ลองนึกภาพตามดูแบบว่าการทดลองวัดความจำด้วยพยางค์แปลก ๆ ของเอบิงเฮาส์
ค่ะ พยางค์ไร้ความหมาย
ใช่ครับ หรือการทำให้สุนัขน้ำลายไหล แค่ได้ยินเสียงกระดิ่งของพัฟลอฟ
อันนี้คลาสสิกมาก
ครับ สิ่งเหล่านี้คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลย ที่ทำให้เราเข้าใจกลไกเบื้องหลังความคิด การกระทำของเรามากขึ้นเยอะเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ
ได้เลยค่ะ
ก่อนจะไปดูตัวบุคคลสำคัญสำคัญนะครับ เรามาปูพื้นกันที่ภาพรวมของแนวคิดความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสักนิดนึงก่อน
ค่ะ ดีค่ะ
คือสิ่งที่น่าสนใจคือ associationism เนี่ยมันไม่เชิงว่าเป็นสำนักคิดหรือ school ที่มีกฎเกณฑ์ชัดเจนอะไรขนาดนั้น
ใช่ค่ะ ไม่เชิงว่าเป็นสำนัก
ครับ แต่เป็นเหมือนหลักการพื้นฐานเป็น principle ที่นักคิดหลายคนนำไปใช้เป็นแกนในการอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องการเรียนรู้
ถูกต้องเลยค่ะ มันเหมือนเป็นเส้นด้ายบางๆที่ร้อยเรียงงานของนักจิตวิทยาหลาย ๆ ท่านเข้าด้วยกันเลย ตั้งแต่รุ่นบุกเบิกที่เราจะคุยกันวันนี้อย่างพาฟลอฟกับทอนไดส์
ครับ
ไปจนถึงนักคิดรุ่นหลัง ๆ อย่างกัตรีฮอลหรือแม้แต่สกินเนอร์คนดัง ๆ เนี่ย ก็ล้วนแต่ได้รับอิทธิพล แล้วก็พัฒนาต่อยอดจากหลักการเชื่อมโยงอันนี้ทั้งนั้นเลยค่ะ
โห งั้นแสดงว่ามันเป็นแกนหลักจริง
ใช่ค่ะ แต่ถ้าจะให้พูดถึงรากจริง ๆ ของแนวคิดนี้นะคะ ต้องย้อนไปไกลกว่านั้นอีกค่ะ
ๆ ไกลกว่าพาสลอฟทอนไดอีกเหรอครับ
ไกลกว่านั้นอีกค่ะ ตั้งแต่สมัยอริสโตเติลนู่นเลย ที่ท่านพูดถึงกฎแห่งความเชื่อมโยงไว้แล้ว เช่น สิ่งที่คล้ายกัน similarity สิ่งที่ตรงข้ามกัน contrast แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันหรืออยู่ใกล้ชิดกัน ที่เรียกว่า contiguity
อ๋อ Contiguity ความต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ ซึ่งแนวคิดเรื่องความต่อเนื่องนี่แหละค่ะ ที่กลายเป็นรากฐานสำคัญมากๆๆๆสำหรับนักคิดในยุคหลังต่อมา
แสดงว่าแนวคิดเรื่องการเชื่อมโยงประสบการณ์ต่างๆ ในใจเรานี่มันมีมานานมากแล้วจริง
นานมากค่ะ พอมาถึงยุคของนักปรัชญา กลุ่มประจักษ์นิยมชาวอังกฤษ British Empiricists อย่างจอห์นล็อกนะคะ เขาก็ให้ความสำคัญกับประสบการณ์มาก ๆ ว่าเป็นที่มาของความคิดหรือไอเดียทั้งหมดเลย แล้วความคิดเหล่านี้มันเชื่อมโยงกันได้ยังไง ส่วนเดวิดฮิวมก็ยิ่งเน้นย้ำความสำคัญของความต่อเนื่องกันหรือ contiguity หรือ togetherness ที่เขาใช้คำนี้ค่ะ
ๆ ครับ togetherness
ค่ะ แล้วก็ความสัมพันธ์เชิงเหตุและผล cause and effect ว่าเป็นนกลไกสำคัญที่ทำให้จิตใจเราสร้างการเชื่อมโยงที่จำเป็นหรือ necessary connection ขึ้นมาระหว่างเหตุการณ์ต่างๆ ที่เราเจอ
เข้าใจแล้วครับ คือมันเป็นแนวคิดที่มีวิวัฒนาการมายาวนานจากปรัชญาจนมาสู่การทดลอง
ใช่ค่ะ
เอาละครับ ทีนี้เรามาเริ่มเจาะลึกที่นักวิจัยคนสำคัญคนแรก ที่ถือเป็นผู้บุกเบิกเลยในการนำวิธีการทางวิทยาศาสตร์ มาใช้ศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง เขาคือโฮมาน เอบบิงเฮาส์ครับ
ค่ะ Ebbinghaus
L50 ถึง 19099 นักจิตวิทยาชาวเยอรมันคนนี้ ต้องบอกว่าเป็นบุคคลที่พลิกโฉมการศึกษาเรื่องความจำไปเลยนะครับ
จริงค่ะ
จากเดิมที่อาจจะคุยกันในเชิงปรัชญาหรือสังเกตแบบผิวเผินเอบบิงเฮาส์นี่แหละ ที่ทำให้การศึกษาความจำมันเป็นวิทยาศาสตร์มากขึ้น
อือหือ
เขาเกิดที่เมืองบาเมน เยอรมนี พื้นฐานเดิมเรียนปรัชญาประวัติศาสตร์ แต่มีจุดเปลี่ยนสำคัญ คือตอนไปเจอหนังสือเล่มหนึ่ง Element of Psychophysics ของกุสตาฟ เฟกชเนอร์
อ๋อค่ะเฟกชเนอร์หนังสือเล่มนั้นเหมือนจุดประกายให้เอบบิงเฮาส์คิดว่า เอ๊ะ ถ้าเฟกชเนอร์สามารถวัดความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งเร้าทางกายภาพ กับการรับรู้ทางจิตใจได้ ทำไมเราจะวัดกระบวนการทางจิตที่มันซับซ้อนขึ้นอย่างความจำไม่ได้ล่ะ
ครับ นั่นสิ
นี่คือคำถามที่ยิ่งใหญ่มากในยุคนั้นเลยนะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ยังมองว่าเรื่องของจิตใจเป็นสิ่งที่วัดผลเชิงปริมาณไม่ได้ จับต้องยาก
ใช่เลยครับ แล้วเขามีวิธีวัดสิ่งที่ดูเหมือนจะจับต้องไม่ได้อย่างความจำยังไงครับ อะไรคือเครื่องมือสำคัญของเขา
นี่คือความสุดยอดของเขาเลยค่ะ เอบบิงเฮาส์ตระหนักว่าถ้าจะวัดความจำแบบเพียวๆเลยนะ ต้องตัดอิทธิพลของความรู้เดิม หรือความหมายของสิ่งที่จำออกไปให้หมด
อ๋อ ให้เหลือแต่การจำล้วน
ใช่ค่ะ เขาเลยคิดค้นสิ่งที่เรียกว่าพยางค์ไร้ความหมาย หรือ nonsense syllables ขึ้นมา
ๆ ครับ nonsense syllable
ค่ะ เป็นชุดตัวอักษรแบบพยัญชนะ สระพยัญชนะ ที่ไม่มีความหมายในภาษาเยอรมัน เช่น CUG KEX MUP อะไรทำนองเนี้ยค่ะ เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่วัดคือความสามารถในการเรียนรู้และจำสิ่งใหม่จริง ๆ ไม่ใช่ความรู้เก่า
การใช้พยางค์ไร้ความหมายนี่มันสำคัญยังไงกับการทดลองครับทำไมต้องให้มันไร้ความหมาย
มันสำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่ามันช่วยควบคุมตัวแปรทำให้เรามั่นใจได้ระดับหนึ่งเลยว่า ผลการทดลองไม่ได้เกิดจากความคุ้นเคย หรือความสัมพันธ์เดิมๆที่ผู้ถูกทดลองมีต่อคำพวกนั้น
อือหือ
แต่มันวัดที่กระบวนการจำพื้นฐานจริง ๆ และที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ ในงานวิจัยชิ้นสำคัญช่วงแรก ๆ ของเขา เอบบิงเฮาส์ใช้ตัวเองเป็นผู้ถูกทดลองเพียงคนเดียว
หา คนเดียวเลยเหรอครับ
คนเดียวเลยค่ะ เขาทำแบบนี้เพื่อควบคุมตัวแปรส่วนบุคคลให้คงที่มากที่สุด ทั้งแรงจูงใจ ความเหนื่อยล้า สภาพแวดล้อม เขาอดทนทำการทดลองกับตัวเอง ท่องจำพยางค์พวกนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นเวลานานหลายปีเลยทีเดียวค่ะ
โห สุดยอดมาก ๆ เลยครับ แล้วการทดลองที่เข้มงวดขนาดนั้นเขาค้นพบอะไรที่เป็นหมุดหมายสำคัญบ้างครับ
การค้นพบที่โด่งดังที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ยังถูกอ้างอิงจนถึงทุกวันนี้คือกราฟการลืมค่ะ
Forgetting Curve กราฟการลืม
ใช่ค่ะ เอบบิงเฮาส์พบว่าหลังจากที่เราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จนจำได้สมบูรณ์แล้วเนี่ย เราจะลืมมันเร็วมากในช่วงแรก ๆ เลย
เร็วแค่ไหนครับ
อาจจะลืมไปเกินครึ่งในชั่วโมงแรกด้วยซ้ำ
โอ้โห ชั่วโมงเดียว
ใช่ค่ะ หลังจากนั้นอัตราการลืมจะค่อยๆ ช้าลงเรื่อยๆ กราฟที่แสดงในเอกสารหน้า 52 ก็โชว์รูปแบบนี้ชัดเจนเลยนะคะ ปริมาณข้อมูลที่จำได้จะลดฮวบลงในช่วงแรก แล้วค่อยๆ ลดลงอย่างช้าๆ ในวันต่อๆ มา
โห นี่คือ insight ที่สำคัญมากเลยนะครับ มันบอกเราว่าการทบทวนทันทีหลังเรียนรู้เนี่ยจำเป็นมาก ๆ ถ้าอยากจำได้นานๆ
ถูกต้องค่ะ
แล้วมีการค้นพบอื่น ๆ อีกไหมครับ นอกจากกราฟการลืม
มีค่ะ อย่างเช่นเรื่องการเรียนรู้เกินหรือ overlearning
Overlearning
ค่ะ เขาพบว่าการที่เรายังคงฝึกฝนท่องจำต่อไปอีก แม้ว่าจะรู้สึกว่า เอ๊ะจำได้หมดแล้วก็ตาม การทำแบบนี้จะช่วยให้เราจดจำสิ่งนั้นได้นานขึ้น แล้วก็ทนทานต่อการลืมมากขึ้นอย่างชัดเจนเลยค่ะ เทียบกับการหยุดทันทีที่จำได้พอดี
อ๋อ คือจำได้แล้วก็ยังท่องต่อ
ใช่ค่ะ ท่องต่อไปอีกนิดหน่อย
ครับครับ
นอกจากนี้ยังมีวิธีการประหยัดหรือ saving method ค่ะ
Saving method
ค่ะ อันนี้เป็นการวัดความจำทางอ้อมที่น่าสนใจมาก เอบิงเฮาส์พบว่าการกลับไปเรียนรู้สิ่งที่เคยเรียนรู้มาแล้วอีกครั้งที่เรียกว่า relearning อะค่ะ
อืม
ถึงแม้เราจะรู้สึกว่า เฮ้ย ลืมไปหมดแล้ว
อืม
แต่จริง ๆ แล้วมันใช้เวลาน้อยกว่า หรือใช้จำนวนครั้งในการท่อง น้อยกว่าการเรียนรู้ครั้งแรกเสมอเลย
อ๋อ เหมือนมีร่องรอยเดิมอยู่
ใช่ค่ะ ส่วนต่างของเวลาหรือจำนวนครั้งที่ประหยัดไปได้นี้ มันสะท้อนว่ายังมีความทรงจำเดิมหลงเหลืออยู่ในระบบประสาทของเรา
เข้าใจแล้วครับ สรุปแล้ว Ebbinghaus นี่ไม่เพียงแค่คิดวิธีวัดความจำนะ แต่ยังค้นพบหลักการพื้นฐานของการจำและการลืม ที่ยังเป็นประโยชน์มาก ๆ เลยในการเรียนการสอนหรือการฝึกทักษะต่างๆ ในปัจจุบัน
ใช่เลยค่ะ
เขาเน้นปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อการเรียนรู้ เช่นจำนวนครั้งในการฝึก แล้วก็ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อความจำ เช่น เวลาที่ผ่านไป
ถูกต้องค่ะ
เอาล่ะครับ จากเยอรมนีเราข้ามมาที่รัสเซียบ้าง กับอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่ในวงการ นั่นคืออีวานพาฟลอฟครับ
ค่ะ พาฟโลฟ
ซึ่งมีชีวิตอยู่ในช่วงปี 1849 ถึง 1936 ท่านนี้เดิมทีเป็นนักสรีรวิทยาที่เชี่ยวชาญเรื่องระบบย่อยอาหารมากๆ มากๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ เก่งมากเรื่องนี้
จนได้รับรางวัลโนเบลในปี 1904 จากงานวิจัยเรื่องนี้ด้วยซ้ำ
ค่ะ ได้โนเบลเลย
แต่ว่าการค้นพบที่ทำให้ชื่อของเขาเป็นอมตะในวงการจิตวิทยา กลับเป็นการค้นพบโดยบังเอิญ ระหว่างการทดลองเรื่องน้ำย่อยของสุนัข
ใช่ค่ะ เรื่องมันคลาสสิกมากเลย คือพาฟลอฟกับผู้ช่วยสังเกตเห็นปรากฏการณ์แปลกๆ คือสุนัขทดลองของเขาเนี่ยไม่ได้น้ำลายไหลแค่ตอนที่ผงเนื้อหรืออาหารถูกใส่เข้ามาในปากเท่านั้น
ครับ
แต่บางทีมันเริ่มน้ำลายไหล ตั้งแต่ได้ยินเสียงฝีเท้าของผู้ช่วยที่กำลังเดินเอาอาหารมาให้
อ๋อ แค่เสียงเท้า
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่ตอนที่เห็นชามอาหารว่างเปล่าด้วยซ้ำ ตอนแรกเขาก็หงุดหงิดนะคะ คิดว่ามันรบกวนการทดลองเรื่องน้ำย่อยของเขา
อ่าฮะ
แต่ด้วยความเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ช่างสังเกต เขาก็เริ่มสงสัยว่า เอ๊ะ ปรากฏการณ์น้ำลายไหลทางจิต หรือ psychic secretions ที่เขาเรียกเนี่ย มันเกิดขึ้นได้ยังไง
แล้วเขาก็เลยเปลี่ยนจากศึกษาเรื่องท้องมาศึกษาเรื่องในหัวแทน
ประมาณนั้นเลยค่ะ เขาเริ่มออกแบบการทดลองใหม่เพื่อศึกษาปรากฏการณ์นี้โดยเฉพาะเลย การทดลองที่โด่งดังที่สุดก็คือ การสั่นกระดิ่ง หรือบางทีก็ใช้เครื่องเคาะจังหวะนะคะ ก่อนที่จะให้ผงเนื้อกับสุนัข
ครับครับ
ทำซ้ำๆแบบนี้หลายครั้งจนในที่สุดเขาก็พบว่า แค่เสียงกระดิ่งอย่างเดียว ก็ทำให้สุนัขน้ำลายไหลได้แล้ว แม้จะยังไม่มีอาหารมาเลยก็ตาม
โอ้โห นี่แหละ
นี่คือการค้นพบการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิก หรือ classical conditioning ค่ะ
ครับ Classical Conditioning เพื่อให้เข้าใจชัดเจนขึ้น เรามาทบทวนคำศัพท์สำคัญสำคัญกันหน่อยดีไหมครับ มีอะไรบ้างนะ UCS UCR CS CR
ได้เลยค่ะ จำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ UCS ย่อมาจาก Unconditioned Stimulus ค่ะ คือสิ่งเร้าที่ไม่ต้องมีการวางเงื่อนไข เป็นสิ่งที่กระตุ้นการตอบสนองตามธรรมชาติอยู่แล้ว ในที่นี้ก็คืออาหารหรือผงเนื้อ
ครับ อาหาร UCS
ค่ะ ส่วน UCR คือ Unconditioned Response การตอบสนองที่ไม่ต้องมีการวางเงื่อนไข เป็นปฏิกิริยาตอบสนองตามธรรมชาติต่อ UCS ในที่นี้ก็คือการหลั่งน้ำลายเมื่อได้อาหาร
น้ำลาย UCR
ใช่ค่ะ ทีนี้มาถึงตัวที่เรียนรู้ CS คือ Conditioned Stimulus สิ่งเร้าที่มีเงื่อนไข เดิมทีเป็นสิ่งเร้าที่เป็นกลาง neutral stimulus อย่างเสียงกระดิ่ง ซึ่งตอนแรกไม่ได้ทำให้สุนัขน้ำลายไหล
อือฮึ
แต่พอเอามาคู่กับ UCS คืออาหารบ่อยๆเข้า มันก็กลายเป็นตัวกระตุ้นได้เอง
เสียงกระดิ่ง CS
ค่ะ และสุดท้าย CR คือ condition response การตอบสนองที่เรียนรู้ขึ้นมาใหม่ต่อ CS ในที่นี้ก็คือการหลั่งน้ำลายเมื่อได้ยินเสียงกระดิ่ง
น้ำลายจากกระดิ่ง CR
ใช่ค่ะ ซึ่งมักจะคล้ายกับ UCR นะคะ แต่ไม่ใช่สิ่งเดียวกันเป๊ะๆ แล้วก็เกิดขึ้นจากสิ่งเร้าตัวใหม่คือ CS
ครับ กระบวนการจับคู่ CS กับ UCS ซ้ำๆ จนเกิด CR ขึ้นมานี่เรียกว่าอะไรนะครับ เหมือนการสร้างพฤติกรรม
เรียกว่าการได้มาซึ่งพฤติกรรมค่ะ หรือ acquisition
acquisition
ค่ะ คือขั้นตอนที่การเรียนรู้มันเกิดขึ้น ซึ่งพาฟลอฟพบว่าการจับคู่ที่มีประสิทธิภาพที่สุด คือเมื่อ CS เสียงกระดิ่งมาก่อนหน้า UCS อาหารเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
อ๋อ ต้องมาก่อนนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ ให้มันพอคาดเดาได้
แล้วถ้าเกิดว่าหลังจากที่สุนัขเรียนรู้ไปแล้ว เราสั่นกระดิ่งอย่างเดียวเลย แต่ไม่ให้อาหารเลยล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้น
คำถามดีมากค่ะ นั่นจะนำไปสู่ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการดับสูญค่ะ extinction
Extinction ดับศูนย์
ค่ะ คือ CR หรือการน้ำลายไหลเมื่อได้ยินเสียงกระดิ่ง จะค่อยๆ อ่อนกำลังลง แล้วก็หายไปในที่สุด เพราะว่าเสียงกระดิ่งมันไม่ได้ทำนายการมาของอาหารอีกต่อไปแล้วไงคะ
อ๋อ มันไม่สัมพันธ์กันแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่มันหายไปถาวรเลยหรือเปล่าครับ หรือว่ามันยังอยู่ลึก
ไม่เชิงค่ะ นี่คือความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งเลย พาฟลอฟพบปรากฏการณ์การฟื้นกลับเองได้ค่ะ spontaneous recovery
Spontaneous recovery ฟื้นกลับเอง
ใช่ค่ะ คือหลังจากที่ CR มันดับศูนย์ไปแล้ว พักไปสักระยะหนึ่ง แล้วลองสั่นกระดิ่งหรือ CS อีกครั้ง อยู่ๆ สุนัขอาจจะกลับมาน้ำลายไหลหรือ CR ได้อีก
โห
แม้ว่าจะน้อยกว่าเดิมแล้วก็หายไปเร็วกว่าเดิมก็ตามนะคะ มันเหมือนกับว่าการเชื่อมโยงนั้นมันไม่ได้ถูกลบหายไป แค่ถูกกดเอาไว้ชั่วคราว
อ๋อ ยังอยู่ แค่ถูกกดไว้
ประมาณนั้นค่ะ
นอกจากนี้ยังมีเรื่องที่สุนัขอาจจะตอบสนองต่อเสียงอื่น ๆ ที่คล้าย ๆ เสียงกระดิ่งด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นั่นก็การแผ่ขยายหรือ generalization
Generalization
ค่ะ สัตว์หรือคนเรามีแนวโน้มจะตอบสนองต่อสิ่งเร้าที่คล้ายคลึงกับ CS เดิม แต่ในทางกลับกันเราก็สามารถเรียนรู้ที่จะแยกแยะได้ด้วย
แยกแยะ
ค่ะ differentiation หรือ discrimination คือตอบสนองเฉพาะ CS ตัวจริงเท่านั้น ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าอื่นที่คล้ายกัน ซึ่งทำได้โดยการให้ UCS หรืออาหาร ตามหลังเฉพาะ CS ตัวจริงเท่านั้นค่ะ
อ๋อ ถ้าเสียงอื่นดังไม่ให้อาหาร มันก็จะเรียนรู้ว่าต้องเป็นเสียงนี้เท่านั้น
ถูกต้องค่ะ มันก็จะแยกแยะได้
ยังมีอีกอย่างที่ดูซับซ้อนขึ้นไปอีกคือ higher order conditioning ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นยังไงครับ
อันนี้น่าทึ่งมากค่ะ การวางเงื่อนไขในระดับสูงหรือ higher order conditioning คือการที่เราใช้ CS ตัวเดิมที่เรียนรู้มาดีแล้ว อย่างเสียงกระดิ่งที่ทำให้น้ำลายไหลได้แล้วเนี่ย
ครับ
เอามาทำหน้าที่คล้ายๆ UCS เพื่อไปจับคู่กับสิ่งเร้าที่เป็นกลางตัวใหม่ เช่นแสงไฟ
อ๋อ เอาเสียงกระดิ่งไปคู่กับแสงไฟ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่อาหารแล้วนะ เอาเสียงกระดิ่งคู่กับแสงไฟ พอทำซ้ำๆ ปรากฏว่าแสงไฟอย่างเดียวก็อาจจะทำให้น้ำลายไหลได้เหมือนกัน
โห สุดยอด ทั้งๆที่แสงไฟไม่เคยถูกจับคู่กับอาหารโดยตรงเลย
ไม่เคยเลยค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าการเชื่อมโยงมันซ้อนทับกันเป็นชั้น ๆ ได้เลย
ครับครับ
สิ่งที่พาฟลอฟเน้นย้ำนะคะ คือปรากฏการณ์เหล่านี้มันไม่ใช่แค่ปฏิกิริยารีเฟล็กซ์ธรรมดาธรรมดาที่ไขสันหลัง แต่เป็นผลมาจากการทำงานของระบบประสาทส่วนกลางระดับสูง ที่เขาเรียกว่า higher nervous activity ในสมองส่วน cerebral cortex
อ๋อ เกี่ยวกับสมองส่วนบน
ใช่ค่ะ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้และการปรับตัวที่ซับซ้อน การค้นพบของเขาเนี่ยเปิดประตูสู่การศึกษาการเรียนรู้แบบเชื่อมโยงอย่างเป็นวิทยาศาสตร์เลยนะคะ แล้วก็ยังกระตุ้นให้เกิดการครุ่นคิดถึงความสัมพันธ์ระหว่างกายกับจิต หรือ mind body problem อีกด้วย
ครับ น่าสนใจมากครับ จากการเรียนรู้แบบที่สิ่งมีชีวิตค่อนข้างจะเป็นฝ่ายตั้งรับหรือ passive อย่างในกรณีของ Pavlov เรามาดูกันที่นักคิดคนสำคัญคนสุดท้ายสำหรับวันนี้ ที่ศึกษาการเรียนรู้ในรูปแบบที่สิ่งมีชีวิตต้องเป็นฝ่ายลงมือทำหรือ active เองบ้าง
ค่ะ
เขาคือเอ็ดเวิร์ด ธอร์นไดค์ครับ นักจิตวิทยาชาวอเมริกัน 1874 ถึง 1949 ที่ถือเป็นนักทฤษฎีการเรียนรู้คนสำคัญคนแรก ๆ ของฝั่งอเมริกาเลย
ใช่ค่ะ ทอนไดค์
ผลงานที่สร้างชื่อให้ทอนไดค์แล้วก็เป็นภาพจำของหลาย ๆ คนเลย คือการทดลองกับสัตว์ โดยเฉพาะแมวในอุปกรณ์ที่เขาประดิษฐ์ขึ้นเรียกว่ากล่องปริศนาหรือ puzzle boxes ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ Puzzle Boxes
ช่วยเล่าการทดลองนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ กล่องปริศนาของทอนไดค์นะคะ เป็นเหมือนกรงไม้ที่มีกลไกบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใน เช่นอาจจะมีเชือกให้ดึง มีคานให้เหยียบ หรือมีสลักให้เลื่อน เพื่อที่จะเปิดประตูออกไปได้
อ๋อ ต้องแก้ปริศนา
ใช่ค่ะ เขาจะจับแมวที่หิวหิวหน่อย ใส่เข้าไปในกล่อง แล้วก็วางจานอาหารล่อไว้นอกกรง สิ่งที่ทอนไดสังเกตอย่างละเอียดเลย ก็คือพฤติกรรมของแมว ในตอนแรกที่เข้าไปอยู่ในกล่อง
แมวมันทำยังไงบ้างครับตอนอยู่ในกล่องครั้งแรก
ในช่วงแรก ๆ เลยนะคะ แมวจะแสดงพฤติกรรมแบบสุ่มมาก ๆ เลยค่ะ เดินวนไปวนมา ร้อง ตะกุย ส่งเสียง ลองทำนั่นทำนี่ไปเรื่อยเปื่อย เหมือนกำลังลองผิดลองถูก หรือ trial and error learning อย่างแท้จริง
อ่า ลองไปเรื่อย
ค่ะ จนกระทั่งบังเอิญไปทำพฤติกรรมที่ถูกต้อง เช่น ไปดึงห่วงเชือก หรือไปเหยียบแป้นอันนั้นเข้าพอดี แล้วประตูก็เปิดพรึบ แมวก็ได้ออกมาเจอกับอาหารที่รออยู่ข้างนอก
อ๋อ ฟลุกเจอทางออก
แล้วพอจับมันใส่กลับเข้าไปใหม่ล่ะครับ มันจะทำเหมือนเดิมไหม
นี่แหละครับคือจุดสำคัญเลย ทอนไดพบว่าเมื่อจับแมวตัวเดิมใส่กล่องครั้งต่อๆไป มันจะใช้เวลาน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆ
เร็วขึ้น ใช่ค่ะ พฤติกรรมที่ไม่เกี่ยวข้องหรือที่เคยทำแล้วไม่ได้ผล เช่น การร้อง การตะกุย ก็จะค่อยๆ ลดน้อยลงไป จนในที่สุด พอใส่เข้ากล่องปุ๊บ แมวอาจจะตรงไปดึงเชือก หรือเหยียบแป้งที่ถูกต้องทันทีเลย แสดงว่ามันเกิดการเรียนรู้ขึ้นแล้ว
อ๋อ มันจำได้ว่าทำอันนี้แล้วได้ออกไปกิน
ประมาณนั้นเลยค่ะ
จากการสังเกตพฤติกรรมแมวเหล่านี้ ทอนไดค์สรุปเป็นแนวคิดหรือว่ากฎอะไรที่สำคัญออกมาบ้างครับ
แนวคิดหลักของทอนไดค์นะคะ ซึ่งมักถูกเรียกว่า แนวคิดความสัมพันธ์ต่อเนื่อง หรือ connectionism
Connectionism
ค่ะ หรือบางทีก็เรียกว่า SR psychology คือมองว่าการเรียนรู้คือกระบวนการสร้างความสัมพันธ์เชื่อมโยง หรือ connections หรือ bonds ขึ้นในระบบประสาท ระหว่างสถานการณ์หรือสิ่งเร้า stimulus S กับการกระทำหรือการตอบสนอง response R ที่เกิดขึ้นในสถานการณ์นั้น
อ๋อ เชื่อม S กับ R
ๆ ใช่ค่ะ เขาเชื่อว่าการเชื่อมโยง SR เนี่ยเป็นเรื่องทางกายภาพเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ความคิดลอยๆ จากการทดลองกล่องปริศนานี่แหละ เขาได้สรุปกฎแห่งการเรียนรู้หรือ laws of learning ที่สำคัญออกมา 3 ข้อค่ะ
ครับ มีอะไรบ้างครับ
ข้อแรกคือกฎแห่งความพร้อมค่ะ law of readiness
กฎแห่งความพร้อม
ค่ะ ซึ่งพูดถึงสภาวะของผู้เรียนเอง ถ้าผู้เรียนอยู่ในสภาวะที่พร้อมจะกระทำ เช่น แมวหิวและอยากออกจากกล่อง แล้วได้กระทำก็จะรู้สึกพอใจ แต่ถ้าพร้อมแล้วถูกขัดขวาง หรือยังไม่พร้อมแต่ถูกบังคับให้ทำก็จะรู้สึกไม่พอใจหรือ annoying
อ๋อ ต้องพร้อมก่อน
ใช่ค่ะ กฎนี้เน้นความสำคัญของแรงจูงใจ และก็ความพร้อมทางสรีระและจิตใจต่อการเรียนรู้
คล้ายๆ กับแนวคิดเรื่องความพร้อมในการอ่าน reading readiness ในเด็กที่ต้องรอให้เด็กพร้อมก่อนถึงจะสอนได้ผลดี
ใช่เลยค่ะ แนวคิดคล้ายกันมากๆ
ครับ แล้วข้อ2ล่ะครับ
ข้อที่ 2 คือกฎแห่งการฝึกหัดค่ะ law of exercise อันนี้ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลย มี 2 ส่วนย่อย คือกฎแห่งการใช้ law of use บอกว่า ยิ่ง SR connection ได้ถูกใช้งานหรือฝึกฝนบ่อยๆ มันก็จะยิ่งแข็งแรงขึ้น
ยิ่งทำยิ่งเก่ง
ใช่ค่ะ กับกฎแห่งการไม่ใช้ law of disuse ที่บอกว่าถ้าไม่ได้ใช้งานนานๆ connection นั้นก็จะอ่อนกำลังลง พูดง่ายๆ ก็คือการฝึกฝนทำให้ชำนาญนั่นเองค่ะ
Use it or lose it ประมาณนั้น
ใช่เลยค่ะ
และข้อสุดท้ายที่ถือว่าสำคัญที่สุดเลยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ นี่คือหัวใจของทฤษฎีทอนไดเลย กฎแห่งผลค่ะ law of effect
Law of Effect กฎแห่งผล
ค่ะ เขาบอกว่าการตอบสนองหรือ R ใด ๆ ที่เกิดขึ้นในสถานการณ์หรือ S11 เนี่ย ถ้ามันตามมาด้วยผลที่น่าพึงพอใจ หรือ satisfying state of affairs หรือรางวัล ความเชื่อมโยงระหว่าง S กับ R นั้นจะแข็งแรงขึ้น
ครับ
โอกาสที่พฤติกรรม R นั้นจะเกิดขึ้นอีกในสถานการณ์ S เดิมก็จะสูงขึ้น
อ๋อ ทำแล้วดีก็จะทำอีก
มาด้วยผลที่ไม่น่าพอใจ annoying state of affairs หรือ discomfort หรือการลงโทษ ความเชื่อมโยง SR ก็จะอ่อนกำลังลง
แล้วก็จะไม่อยากทำอีก
ใช่ค่ะ พฤติกรรมนั้นมีแนวโน้มจะเกิดน้อยลง
กฎแห่งผลนี่เองที่เน้นความสำคัญของผลลัพธ์ หรือผลกรรม consequences ที่ตามมาว่าเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมในอนาคต
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ กฎแห่งผลนี้มีอิทธิพลมหาศาลต่อวงการจิตวิทยา โดยเฉพาะกลุ่มพฤติกรรมนิยม แล้วก็แวดวงการศึกษาด้วยนะคะ การประยุกต์ใช้เช่น การให้รางวัลเพื่อเสริมแรงพฤติกรรมที่ต้องการ หรือการลงโทษเพื่อลดพฤติกรรมที่ไม่ต้องการ ล้วนมีรากฐานมาจากกฎแห่งผลนี้ทั้งสิ้นเลย
ครับครับ
นอกจากนี้ทอนไดค์ยังมีแนวคิดเรื่องทฤษฎีการถ่ายโยงการเรียนรู้ด้วยค่ะ Theory of Transfer of Training
Transfer of training.
ค่ะ ที่บอกว่าการเรียนรู้สิ่งหนึ่งจะช่วยให้เรียนรู้อีกสิ่งหนึ่งได้ดีแค่ไหน มันขึ้นอยู่กับว่าสองสิ่งนั้นมีองค์ประกอบที่เหมือนหรือคล้ายกัน หรือ identical elements มากน้อยเพียงใด
อ๋อ เช่น
เช่น ทักษะการทรงตัวจากการขี่จักรยาน อาจจะช่วยให้เรียนขี่มอเตอร์ไซค์ได้เร็วขึ้น เพราะมันมี element ของการทรงตัวที่เหมือนกัน
เข้าใจเลยครับ พอฟังมาถึงตรงนี้ก็จะเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นนะครับว่า แนวคิดความสัมพันธ์เชื่อมโยงหรือ associationist เนี่ยเป็นเหมือนจุดสตาร์ทที่สำคัญมากในการทำความเข้าใจว่า เราเรียนรู้และจดจำสิ่งต่างๆ ได้ยังไง
ค่ะ เป็นพื้นฐานเลย
เอบบิงเฮาส์แสดงให้เราเห็นว่า แม้แต่ความจำก็สามารถวัดผลเชิงปริมาณ และก็ศึกษาอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ได้ทำให้เราเข้าใจธรรมชาติของการลืมการจำได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ ส่วนพาฟลอฟก็สาธิตกระบวนการเรียนรู้พื้นฐานที่เรียกว่าการวางเงื่อนไขแบบคลาสสิก ให้เห็นอย่างเป็นรูปธรรมเลย ว่าสิ่งเร้าที่เป็นกลาง สามารถเข้ามามีอิทธิพลต่อการตอบสนองของเราได้ยังไง ผ่านการจับคู่ซ้ำๆ
ครับ และสุดท้ายทอนไดค์ก็พาเราไปดูการเรียนรู้ที่ซับซ้อนขึ้น ที่ต้องอาศัยการลองผิดลองถูก และที่สำคัญคือ ชี้ให้เห็นถึงพลังของผลลัพธ์ ผ่านกฎแห่งผล law of effect
อือฮึ
ว่ามันเป็นตัวกำหนดว่าพฤติกรรมไหนจะคงอยู่พฤติกรรมไหนจะหายไป ซึ่งก็ส่งผลต่อการปรับพฤติกรรม การเรียนการสอนอย่างมหาศาลเลย
จะเห็นได้ชัดถึงพัฒนาการเลยนะคะ จากแนวคิดเชิงปรัชญาของอริสโตเติล ล็อก ฮูมที่พูดถึงการเชื่อมโยงกันของความคิด มาสู่ยุคของการทดลองที่เป็นรูปธรรม วัดผลได้ เน้นการสังเกตพฤติกรรมภายนอก observable behavior แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งเร้ากับการตอบสนองหรือ SR connection ซึ่งเป็นการปูทางให้กับแนวคิดกระแสหลักอย่างพฤติกรรมนิยม หรือ behaviorism ที่จะตามมาในภายหลังค่ะ
ครับผม และสำหรับคำถามชวนคิดทิ้งท้ายสำหรับผู้ฟังในวันนี้ครับ ในขณะที่ทฤษฎีความสัมพันธ์เชื่อมโยงเหล่านี้ ทั้งของพาฟลอฟและทอนไดเนี่ยอธิบายการเรียนรู้หลาย ๆ อย่างได้ดีเลยนะครับ โดยเฉพาะการเรียนรู้ที่เป็นลักษณะค่อยเป็นค่อยไป หรือเป็นกลไกอัตโนมัติหน่อย
ค่ะ แบบค่อยๆ สร้างความเชื่อมโยง
ๆ ใช่ครับ แต่เขาน่าคิดนะครับว่าการเรียนรู้ที่ดูเหมือนจะซับซ้อนกว่านั้นในมนุษย์ เช่นการแบบปิ๊งแวบขึ้นมา เกิดความเข้าใจอย่างถ่องแท้ขึ้นมาทันที หรือ insight โดยที่ไม่ต้องลองผิดลองถูกซ้ำ
อ๋อ การเกิด insight
ๆ ครับ หรือการที่เราทำความเข้าใจแนวคิดที่เป็นนามธรรมมากๆ อย่างเช่น ความยุติธรรม ความซื่อสัตย์หรือความรักอะไรพวกนี้เนี่ย มันสามารถอธิบายได้ด้วยแค่การเชื่อมโยงง่ายๆ แบบ SR หรือผลของรางวัลและการลงโทษเท่านั้นหรือเปล่า
อืม น่าคิดค่ะ
หรือว่ามันมีกระบวนการทางปัญญาหรือ cognitive processes อื่น ๆ ที่ซับซ้อนกว่านั้นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็นคำถามสำคัญนะครับ ที่นักจิตวิทยากลุ่มอื่น ๆ เช่น กลุ่ม Gestalt หรือกลุ่มปัญญานิยม พยายามหาคำตอบกันต่อไปครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจให้คิดต่อเลยค่ะ